กี่แต้มดีครับอาจารย์ เล่นกี่แต้มดีครับ ตีแบตเฉยครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วครับก็5ต้นนะจำปี5ต้นเลยคุณผู้ชม6ต้น6ต้น เอา บืดเฉยคุณผู้ชมครับ
วืดผู้ว่าวืด
อาจารย์วิษณุบอกว่าอาจารย์เป็นนักแบดเก่านะคุณผู้ชม เราปลูกต้นไม้กันไปแล้วนะ วืดเฉย โอ้โหอาจารย์วิษณุมีเทคนิคครับเรียกได้ว่า ได้กลิ่นมือเก่าโอ้โหโอ้โหวืดอีกแล้วคุณผู้ชมน่าจะต้องใส่แว่นสักนิดหนึ่ง อาจารย์วิษณุ จันโอ้โหเอาสวย เอา โอ้โหเรียบร้อยครับแต้มเป็นฝั่งของทีมผู้ว่าครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเพิ่งอาบน้ำมาเหงื่อแตกอีกแล้วคุณผู้ชม เอา ลุยเอาละครับโบกสะบัดพัดปิว หายเลย
ไปละขอบคุณมากพี่
เอา เหมือน คุณผู้ชมครับได้
ดีนะ เน็ตมันใหม่อย่างนี้ป่ะเลยเพิ่งก็เปลี่ยนเนี่ย
เล่นนานแล้วครับ
อ่ะดูอ่ะ
สวัสดีรอบสองครับก็ขณะนี้เราได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับณบริเวณสวัสดีครับ อ่ะดอกจำปีต้นจำปี1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5ต้นนะคุณผู้ชม5ต้น ก็ เมื่อไหร่จะครบล้านนะคุณผู้ชม
หมูถ่ายรูปด้วย
ได้ครับ ได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ
อะไรเนี่ยที่อะไรเนี่ย โอ้โห ใครเนี่ย แล้วเป็นใครเนี่ย ฮะ
ครับ
ดูอุปกรณ์เยอะ มาเลยจ้ามา นี่ฝ่ายรักษาเนี่ยขอบคุณนะ ช่วยกันนะ
ไปรักษาครับ
ที่ก็สวนสวยนะ
รอบนี้ตื่นทันแล้วค่ะก็ถ่ายทอดสดไปตั้งแต่ตี 5นะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณนะครับมา
ก็ขณะนี้เวลา
โอเคขอบคุณทุกคนนะ
เท่าไหร่นะ 8 นาฬิกาตรงก็อย่าลืมหาอะไร
เหนื่อยไหมเนี่ย กันนะใครหัวหน้าเนี่ย
ก็รอเรือรอลิงก็
ดูแลดีๆนะ
รวนแล้วครับคุณผู้ชม
ทำอะไรเล่นบาส บาสได้ทุกอย่างอันเนี้ย
พูดถึงบาสอาจารย์ชำนาญมากนะครับ
ลูกใหม่ลูกบอลใหม่มากเลยเนี่ย ใครชำนาญ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูอาจารย์เล่นบาสนะ
ครับ
ผมเคยเห็นสเต็ปอาจารย์แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็น
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับไม่เป็นไรหรอก
ตอนที่เราไปที่ดาดฟ้าฟอร์จูน
มาเลยลูก
อาจารย์ได้โชว์สเต็ปไปแล้วนะครับ
ง่วงนอนเหรอเนี่ยฮะ
เรียกได้ว่า
บ้านอยู่ไหนครับ
นักบาสเก่าแน่นอนครับ
อ๋อเรียนที่ไหนจ๊ะ ดูกล้องลูก
รอบแรกดูไม่ทันไม่เป็นไรครับก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
แม่จ๋า
กรุงเทพมหานครแถวนี้เหรอเนี่ย อยู่แถวไหนวะ อ๋อไอ้โรงขยะนะ
กรุง
เดี๋ยวได้ไปดูนะ มีเปิดไหมวันนี้
กล้องอยู่ไหนครับ
โอเคกล้องไหนเนี่ยเอา โอเค
กล้องไหน
กรุงเทพมหานครนะดีๆนะ ตื่นเต้นไหมเนี่ยกรุงเทพมหานคร
อาจารย์ครับ
เอาถ่ายกับแม่หน่อยมา แล้วใครอยู่เดียวลูกบ้านไปยัดไปอยู่มันเนี่ย ใครวะ จะให้คุณถือทำไมเนี่ยเอ้า
<laughs> เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณนะครับลูกขยันเรียนนะทุกคน
เอาละครับก็ ขออนุญาตครับ
โอเคเอาไงต่อสัมภาษณ์ เรื่องอะไรเนี่ย ดีใจดีไม่ถูก
ไม่เป็นไรครับ สบายสบายมีวันหยุด พักผ่อนเลยแต่งตัวสบายสบายนิดนึงครับ
อีกแป๊บนึงก็ได้
ใช่
มาเล่นบาสไปเอา
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาอาจารย์ชัชชาติไปเล่นบาส
ว่าไงนะ โอ้
อาจารย์เล่นบาสแบบนี้พี่เอก็ไปเล่นด้วยพี่เอนักบาสเก่านะคุณผู้ชมนะ
เล่นไม่นานไม่เล่นไม่นานแล้ว อะไรนะ อ่ะ คือไม่ได้พื้นแนวนะไอ้หมู
มาเลยครับอาจารย์
เล่นเป็นเหรอ นี่ไม่ต้องตบมากมึงยิงแค่นี้ไม่หลงก็แย่แล้วท่านผอแหม ออกแล้วมากอ่ะ
นี่ดูสเต็ปดูสเต็ปอาจารย์ layup layup โชว์ไปหนึ่ง
ไม่กล้องอย่างนี้อะไรอ่ะ
ก็จริงๆถ้าเป็นผมก็เขินอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ กล้องขนาดนี้
มันต้องใกล้ๆอย่างเงี้ย
ชัวร์ครับชัวร์
ไม่ชัวร์ ไม่มีใครมาเล่นผมเลย
เฮ้ยนี่บาสซ้อมครับอาจารย์
หาคนมาเล่นหน่อยไหม
นี่บาสซ้อมบาสซ้อม
เอ้าเอ๊ะมา เอา
โอ้
ดูมัน โอ้
ไม่ลงนะครับ
โยมาดิ
โอ้โหเรียกได้ว่าเบี้ยวเลย
นี่คือ KPI ผู้บริหาร อ๋อรู้แล้วพอเกณฑ์นี่ไงคนเชียร์ คนเชียร์มาก ระวังระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น
พอเขตหนองแขมครับคุณผู้ชม
ระวังลื่นนะ
เอาออกแรงกัน ผมว่าลงที่ผมแน่ๆ ผมว่าแล้วลงที่ผมแน่ๆเลย
พี่โจ้พี่โจ้
นี่นักบาสเก่าคุณผู้ชมนักบาสเก่าโอ้เน่ นักบาสเก่าครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเตรียมรับลูกครับเตรียมรับลูก โอ้โห ลงนะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ยิงขำๆกันครับคุณผู้ชม
ขอบคุณมากและถ่ายทอดสดให้ที่อบรมเด็กใหม่นะ
อ๋อใช่ครับอดีตครับอดีต
เอาไปก็ทำไม
10 ปีที่แล้ว
ขอบคุณมาก
12 ครับ12 ปีที่แล้ว
แอดมินเป็นนักบาสเปล่า
12 ปีแล้ว
โอ้ยไม่นะ
สมัยม.ต้น
โชว์แบบมือเดียว
อุ้ยได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถ่ายงานก่อนนะเดี๋ยวเขาออกมา
พร้อมยังครับ วันนี้เราเป็น ผู้ว่าสัญจรลงมาเขตหนองแขมครับจริงแล้วตอนแรกว่าจะไปบางเขนเนาะแต่ว่าเผอิญเมื่อเช้ามีงานวิ่งที่ของเขตหนองแขมไปจัดที่พุทธมณฑลก็แปลกดีกัน ไปจัดนอกกรุงเทพเพราะว่าในเขตหนองแขมไม่มีสวนสาธารณะนะครับแล้วก็พอวิ่งเสร็จเราก็มาปลูกต้นไม้กันนะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีครับตอนนี้มีเอกชน เสนอเข้ามาปลูกแล้ว600,000 ต้นนะ600,000 ต้นก็ใกล้จะเต็มโควต้านะแต่เดี๋ยวจะมี เราจะมีแอป2ตัวอันหนึ่งก็คือระบุพิกัดต้นไม้ อันหนึ่งก็จะระบุว่าอยากคือให้ใครจองอยากจะปลูกเพราะว่าก็เป็นประวัติศาสตร์ของกรุงเทพนะ คิดว่าคงทำได้แน่นอน1 ล้านต้นภายใน4 ปีนะครับอาจจะต้องขยายด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวเอาตัวอย่างล้านต้นก่อนนะว่าก็ดีครับผมว่าเป็นการตอบรับ ที่ดีบรรยากาศที่ทุกคนมาร่วมมือกันนะแล้วผมว่าก็ เป็นสิ่งที่ได้ทำให้กรุงเทพดีขึ้นได้นะวันนี้เดี๋ยวลงเขตหนองแขมก็คงมี หลายประเด็นแต่ว่าหนองแขมก็ มีผลงานที่ดีนะถามว่าผลงานดีดูไหนผมว่าดูจากไอ้ที่เราแจ้งเหตุไอ้แท็กซี่ฟองดูมานะ ก็มีประชาชนแจ้งว่าเขตหนองแขมก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยดีเดี๋ยวนี้อธิบายแล้วเดี๋ยวคงสรุปตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าประเด็นหลักๆของหนองแขมก็คือเรื่องการจราจรซึ่งมีรับรถจากบางบอนจากบางแคเยอะเหมือนกันนะก็จะมีจุดที่เป็นคอขวดแล้วก็มีจุดน้ำท่วมสะสมบ้างนะครับตรงนี้มาคุยแล้วก็เดี๋ยวบ่ายคงลงชุมชนรวมทั้งลงกองขยะหนองแขมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกรุงเทพที่เรามีประกาศพื้นที่ชุมนุมนะฮะ7 แห่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีว่าทุกคนมาร่วมกันนะแล้วผมว่าพอเรามีการ มีกำหนดพื้นที่มีการตรวจอาวุธ มีการอะไรมันรู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันถูกไหมคือเราให้เกียรติประชาชนเพราะว่านี่พื้นที่ของประชาชนเอง ประชาชนก็ให้เกียรติเราด้วยคือเขาก็ดูแลพื้นที่ดูแลกิจกรรมต่างๆให้มันอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ตำรวจเองก็ละมุนละม่อมขึ้นเพราะว่าผมว่าเขาเองเขาก็สบายใจขึ้นซึ่งมีพื้นที่ ที่สามารถควบคุมดูแลได้แล้วก็ไม่ไปเบียดบังพื้นที่อื่นนะครับแต่อย่างที่บอกนะนี้เราไม่ได้กำจัดโซนนิ่งนะเป็นแค่ทางออกว่าใครจะมาใช้ก็มาใช้ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ข้างนอกเราก็ไปตามกฎหมายอื่นอ่ะที่ต้องไปขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทำให้วันผมก็ลุ้นหนาวๆร้อนนะก็ติดตามตลอด ก็ลุ้นตลอดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างเรามีกล้องทีวีจับแล้วก็คอยมอนิเตอร์ตลอดแต่ก็เหตุการณ์แบบนี้ดีผมว่าเป็นมิติที่ดีครับแล้วผมว่าอนาคตพื้นที่แบบนี้แหละมันจะทำให้เกิดการถกแถลงกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องทะเลาะกัน เห็นต่างได้นะเห็นต่างก็มาแถลงกันแล้วคนไหนจะเห็นยังไงสุดท้ายประชาธิปไตยก็มีระบบเลือกตั้งมีอะไรที่เป็นระบบการแก้เรื่องความขัดแย้งนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็ขอบคุณทุกคนครับ
มี feedback ที่ดีมากขนาดไหนคะจากการกระจัดออกไป
คือว่ามัน feedback ได้ดีแล้วคือตำรวจก็สะดวกขึ้นนะยิ่งสมมติว่าผมว่าข้อที่ดีอ่ะคือเรากำหนดพื้นที่ใช่ไหมเรากำหนดจำนวนคนด้วยถ้าเกิดมันอยู่ในกรอบจำนวนคนเนี้ยผมว่ามันก็ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องพรกฉุกเฉินอะไรมากทุกคนก็อยู่ในกรอบที่ตัวเองทำอ่ะ ผมว่ามันแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็พยายามคุยทุกกลุ่มนะ อย่างเมื่อวานผมไป ดนตรีสวนก็ไปที่สวนครัวองุ่นก็ไปเจอน้องๆที่ทำกิจกรรม คือว่าเราก็คุยกับเขาถามว่า เราจะดูแลเขาเนี่ยเราต้องรู้จักเขาก่อนไงไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างจากเขา ถามว่าคือเข้าไปคุยทุกกลุ่มครับว่าเขาคิดยังไงเขามีมุมมองอย่างไร แล้วมาคุยกันได้อย่างว่ามันง่ายขึ้นไง เราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา ผมว่าคนไทยอยู่ด้วยกันได้อะอยู่ด้วยความสมานฉันท์ได้ด้วยความสามัคคีได้ครับ
อาจารย์คะแล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อการเปิดพื้นที่7พื้นที่นี้ล่ะคะที่ออกตามมา
ผมก็น้อมรับทุกคำนะ ดีแล้วอย่างที่บอกก่อนเปิดเนี่ย ข้าราชการกทมเองยังส่ายหัวเลยผมนั่งประชุมอยู่เนี่ยจำได้เลยมีน้องคนหนึ่งนั่งส่ายหัวเงี้ย ผมก็บอกว่าน้องทำไมส่ายหัว เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยก็ดีไม่รู้ก็พูดมาเลยคือเราจะเป็นใครเราฟังหมดนะว่ากลัวเรื่องทรัพย์สินเสียหายกลัวเรื่องจะควบคุมไม่ได้กลัวว่าจะไปทำความเสียหายที่ชั้นใต้ดินใช่ไหม เราพื้นที่เนี่ยเป็นเงินของประชาชนน่ะก็สร้างขึ้นมาถือว่าเราไม่ใช่เจ้าของเลยจ้าว่าเราเป็นแค่ผู้มาดูแลให้ประชาชนน่ะ ถ้ากลัวอะไรก็ป้องกันตรงนั้นใช่ไหมกลัวเรื่องความเสียหายก็คุณก็ย้ายรถออกไปให้หมดอย่าให้เอารถมาจอดอย่าให้เป็นเกิดการยั่วยุไง คุณก็ทำกั้นพื้นที่ให้ดีอธิบายให้เขาฟัง ห้องน้ำเราเปิดให้ใช้เลยนะห้องน้ำด้านล่างก็ดีผมว่าดีกว่าเขาใช้ห้องน้ำรถด้วยซ้ำเพราะว่ามันใหญ่ไงแล้วก็คือพี่น้องประชาชนจะได้ใช้ทรัพย์สินของเขาแหละให้สะดวกขึ้นผมว่า ก็ดีผมก็ดีขอบคุณน้องที่อยู่คนนั้นที่เขาเห็นไม่เห็นกับเรานะแต่เราอธิบายเขาก็ยินก็ยอมไง
ก็ถือว่าแบบมาถูกทางแล้วใช่ไหม
คือณวันนี้ถูกทางแต่อนาคตก็ต้องบอกว่าเราทดลอง1 เดือนก่อนนะครับก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันนะแล้วผมคิดว่าทุกอย่างก็มีเหตุผลใช่ไหมก็แล้วผมว่าระบบประชาธิปไตยมันต้องมีการแสดงความเห็นที่แตกต่างสังคมที่เห็นเหมือนกันหมดเนี่ยน่ากลัว ใช่ป่ะคือสังคมที่เห็นเหมือนกันหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีสังคมที่เห็นแตกต่างเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการพัฒนาการได้แล้วก็ต้องหาทางที่ให้เขามีที่ที่จะแสดงความเห็นที่แตกต่างได้งั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเมืองนะผมว่าหลายเรื่องอ่ะเรื่องสังคมเรื่องอะไรเนี่ยก็มาคุยกันได้บนลานนี้ถ้าผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องมาทะเลาะกันตลอดนะครับก็ลองดูนะไปด้วยกัน
อาจารย์คะล่าสุดคุณศรีสุวรรณเขาก็ออกมาบอกว่าจะฟ้องร้องถ้าเกิดมีการชุมนุมนอกเขต7 สถานที่ที่เราวางไว้อะค่ะ
คือนี่ก็ยังงงๆอยู่นะ ว่าเป็นไงเดี๋ยวเขามาถามฝ่ายกฎหมายอีกทีนะแต่ว่า เรา <laughs> ก็บอกแล้วเราไม่ใช่เป็นเรื่องของบังคับให้มาที่ว่าเราเป็นทางเลือกอ่ะถ้าเขาไม่ทำตามทางเลือกมันก็เป็นตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอบคุณกับพี่ศรีสุวรรณนะที่ช่วยชี้ประเด็นแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ฝ่ายกฎหมายดูให้รอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ในมุมมองของผู้ว่าตอนนี้คือยังคงพรกฉุกเฉินอยู่นะฮะในมุมมองผู้ว่าเห็นควรว่ายังคงอยู่ต่อไปหรือเปล่า
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหญ่นะเราไม่เกี่ยวแต่ว่าในกรอบที่เราทำผมเชื่อว่าการเราประกาศพื้นที่เนี่ยมันทำให้ พรกฉุกเฉินมันสามารถทำได้ดีขึ้นด้วยซ้ำใช่ไหมพอเราประกาศพื้นที่ชัดเจนปุ๊บจำนวนคนพื้นที่เนี่ย มันทำให้การชุมนุมสามารถทำได้แม้กระทั่งมีพรกฉุกเฉินไงถูกไหมมันอย่างนั้นเป็นตัวที่เหมือนกับปล่อยไอ้ความกดดัน ผมว่าก็ได้เป็นตัวช่วยนะหรือพรกฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นหน้าของรัฐบาลใหญ่ก็คงแล้วแต่ท่านว่าท่านคงดูหลายปัจจัย ที่ประกอบกันครับ
เมื่อวานมีดราม่าเรื่องของนักปั่นในสวนเบญจกิติครับอาจารย์มองว่า อาจารย์จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างไหม
คือสวนเบญจกิติเนี่ยก็เป็นสวนที่มีทั้งคนเดินคนวิ่งนะแล้วก็จริงแล้วก็มีจักรยาน ที่จักรยานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอยู่สวนนอกที่อยู่ริม ยาสูบนะก็มีบึงแล้วก็มีแต่โหนั่นปั่นกันแบบเร็วมากแล้วมีอุบัติเหตุเยอะเลย คือมันจะมีจุดที่มันตัดกันระหว่างคนเดินกับคนขี่จักรยานนะ แต่ดราม่าเมื่อวานผมเชื่อว่า ต้องดูให้ละเอียดทีนะผมเชื่อว่าไม่ใช่ความเห็นของคนส่วนใหญ่อาจจะเป็นความเห็นของคนบางกลุ่มนั่นเองเพราะเราจะไปเหมาว่าคนที่ขี่จักรยานเห็นอย่างนี้ทุกคน ว่าแล้วอย่าเอามาประเด็นเป็นประเด็นใหญ่ผมว่านะเดี๋ยวคุยกัน ไม่เป็นไรผมว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันผมว่าส่วนใหญ่อยู่ด้วยกันได้ ผมไปวิ่งเป็นจักรกิติมาเป็น ร้อยหนแล้วมั้ง ก็อยู่กันได้อ่ะมันอาจจะมีคนบางกลุ่มนั้นที่อาจจะมีความเห็นอาจจะแบบ เหมือนกับค่อนข้างไปอีกฝั่งหนึ่งเยอะนะก็ไม่เป็นไรแล้วผมว่าสำคัญคือ เราอย่าไปกระพือความแตกต่างตรงนี้สำคัญคือหาจุดร่วม อย่าไปเน้นจุดต่างถูกไหมผมว่าจุดร่วมส่วนใหญ่คนจักรยานกับคนวิ่งอยู่ด้วยกันได้ ชะลอความเร็วลงจุดแต่ถ้าเราเอาจุดต่างเล็กๆมาขยายเนี่ยสังคมจะแตกแยกขึ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปดู แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าแก้ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าอยากซิ่งมีที่ซิ่งเยอะไปซิ่งแต่ว่าสำคัญคือมันเรื่องความปลอดภัยไงถูกไหมเพราะมันต้องอยู่ร่วมกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้คำพูดบางคำมันไม่ใช่เป็นคำพูดของนักปั่นทั้งหมดหรอก ถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเอาตรงนี้มาขยายแล้วก็ไปบอกว่านี่เป็นคำพูดนักปั่นก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันนะงั้นก็เดี๋ยว เบาๆนิด แก้ได้เดี๋ยวไปดูให้ครับเรื่องนี้
อาจารย์คะผู้ว่าสัญจรคราวที่แล้วไปคลองเตยมาความตื่นตัวของสำนักงานเขตแต่ละที่เป็นไงบ้างคะ
โอ้ ต้องถามท่านผอ.เขตบ้าง ก็ต้องตื่นตัวเลยครับก็ผู้ว่ามาก็ต้องตื่นตัวเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้มาจับผิดอะไรนะเรามาเป็นทีมเดียวกันนะผอ.เขต
พอมาแล้ว
ถามตื่นวันนี้ตื่นกี่โมง วันนี้ตื่นกี่โมง
โอ้โห
คือไม่ตื่นตัวคงไม่ตื่นตี 2:30นะก็ขอบคุณมากนะก็ไม่เป็นไรก็ท่านผอ.เขตก็วิ่งด้วยกันแต่ว่าผมว่านี่แหละคือเราไม่ได้มาจับผิดอะไรเราถือว่าท่านเป็นเพื่อนร่วมงานหน้าที่เราคือสนับสนุนท่านถูกไหมอย่างเมื่อวานเราไปบางกะปิท่านผอ.เขตบางกะปิก็มารับใช่ไหมก็ฝากว่า เวลาเรามาไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องอะไรเยอะคือเอาเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคนอื่นเขาก็ทำงานไป อะไรเงี้ยอย่าให้เยอะคือทุกคนก็อย่างเทศกิจเงี้ยไม่ต้องมาต้อนรับก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองเอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องมาผมว่าก็คงผมว่าตื่นตัวในแง่ที่ว่าเขาคงอยากจะให้เราช่วยเขาไงอยากจะให้เราช่วยอะไรเขาจะได้บอกงั้นผู้ว่ามาจะได้ฟังแล้วมาช่วยแก้ปัญหาหน่อยครับ
แล้วแนวทางในการที่จะเลือกเขตที่จะไปสัญจรในแต่ละครั้งล่ะคะมีกฎเกณฑ์อะไรไหมหรือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์เฉยๆ
ไม่มีหรอก ผมว่าก็เหมือนกับ หยิบลอตเตอรี่อ่ะนะก็คือขึ้นกับอย่างเงี้ยอย่างนี้เรามาวิ่งตอนแรกว่าจะไปบางเขนใช่ไหมเออมาวิ่งท่านเชิญมาวิ่งหนองแขมก็เอาจัดซะเลยหนองแขมอะไรเงี้ย อาทิตย์ที่แล้วผมมีงานนัดกลางวันแถวๆคลองเตยก็เลยจัดในคลองเตย ผมเชื่อว่าทุกเขตพร้อมอยู่แล้ว 100% ที่จะให้เราลงเพราะว่าเขาต้องบริการประชาชนอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ก็เห็นว่าพอเปลี่ยนปั๊บแต่เมื่อคืนหรือวันก่อนเนี่ยทางบางเขนก็ตัดต้นไม้กันใหญ่เลยนะเก็บกวาดอะไรกันแบบภาพลงกันเต็มไปหมดแล้ว
แต่ว่าคงทำประจำอยู่แล้วมั้งเราหวังว่างั้นนะ
ตอนวันนี้เห็นปลูกต้นจำปีเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกจำปีเป็นต้น GI ของที่นี่นะเป็นเหมือนพืชประจำถิ่นนะแล้วก็มีพืชมูลค่าทางเศรษฐกิจ ก็ดีผมว่าก็คือให้ต้นไม้หลากหลายแต่ว่าจริงแล้วสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีการกำหนดต้นไม้มาที่จะมาร่วมปลูกกันนะครับ ก็ดีเดี๋ยวคงเริ่มอย่างจริงจังกันนะเราผมว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยที่แบบไม่ต้องใช้งบประมาณนะช่วยกันแล้วก็อย่างที่บอกวันอาทิตย์เป็นวันปลูกต้นไม้ เราประกาศไปว่ามันก็จะเริ่มคึกคักขึ้นเอกชนก็อยากจะมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยครับ ก็น่าจะดีนะนักข่าว เดี๋ยวท้านักข่าวเลยดิรวมมาปลูกสัก10,000 ต้นได้ไหม ฮะไหวไหมท้าเลยเนี่ย
ถ้าตื่นเช้าไม่ไหวนะอาจารย์
เฮ้ยตื่นเช้าได้
ไปปลูกเย็นก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเอาคุณมาทำข่าวปลูกต้นไม้คุณไม่เห็นปลูกต้นไม้บ้างเลยใช่ไหม
ตื่นเช้าตอนไหนตี 2
อ่าฮะ
งั้นนักข่าวสำนักข่าวรวมตัวกันได้ไหมใช่ไหมสามัคคีกันรวมตัวกันปลูกเอาสัก1,000 ต้นได้เอาแค่1,000 ต้นก่อน1,000 ต้นได้ไหมปลูกให้ประชาชนอ้าวนี่ท้าแล้วนะผู้บริหารไทย PBS ผู้บริหาร PPTV รวมทั้งสามใช่ไหมเนี่ย BC รวมตัวกันไหมปลูกให้ประชาชนสัก1,000 ต้นได้ไหม ขอท้านักข่าวกลับนะครับ
และนี่คือคำท้าของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ถึง
ได้ไหมเนี่ย ตากล้องอะไรเงี้ย โอเค
สื่อมวลชนนะครับ
อาจารย์ประเมินหนึ่งเดือนนะครับเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์ประเมินตัวเองยังไงบ้างครับการทำงานที่ผ่านมา
มาทำข่าวก็ไปปลูกต้นไม้ด้วย
คือเราก็ทำเต็มที่นะเราก็ไม่มีเวลาพักหรอกเมื่อคืนเป็นวันเดียวแรกที่ได้พักเยอะหน่อย แต่ว่า แต่ว่าประเมินต้องให้ประชาชนประเมินอะเราประเมินตัวเองไม่ดีหรอกเราทำเต็มที่แต่ว่าเราก็อยากจะฟังคำติทุกอย่างนะ อยากจะฟังคำติเยอะๆว่าเฮ้ยจะให้เราปรับปรุงตรงไหนเพราะเราก็พยายามทำผมว่าทุกคนท่านรองข้าราชการผมว่าก็เป็นทุกคนก็พยายามทำงานให้เต็มที่อ่ะงั้นก็1 เดือนแรกก็น้อมรับคำติทุกอย่างนะครับอยากจะให้เราทำตรงไหนปรับปรุงไหนผมว่าเราพร้อมเลย ผมว่าหน้าที่เราคือรับใช้ประชาชนน่ะก็ต้องฟังให้เยอะๆแต่เราคงไม่ประเมินตัวเองหรอกเพราะว่ามัน ไม่เหมาะใช่ไหมเราก็ทำของเราเต็มที่ตามแผนแต่เชื่อว่า216 217แล้วมั้งน่าจะเพิ่มเป็น217แล้วมั้ง คือแผนเรามันจะเป็นแผนที่เขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะมันก็จะงอกไปเรื่อยผมว่าก็ทำไม่ได้เยอะนะผมว่าเกินครึ่งที่เริ่มมีการอย่างเรื่องลดราคาตลาดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายเราว่าลดราคาอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็เป็นเรื่องช่วยไอ้ ค่าครองชีพของคนนะครับ
มี feedback อันไหนที่เขาบอกว่าแข็งแรงอยู่แล้วทำต่อไปหรืออันไหนที่แบบเขาอยากให้ปรับบ้างไหมคะ
ผมว่าก็หลายเรื่องอะเรื่องวิถีชีวิตเรื่องผมว่าเรื่องขยะยังเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่เรายังไม่ได้แตะอย่างจริงจังคือขยะเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนพูดอย่างเมื่อวานไปงานสัมมนาเขาอยากให้เริ่มการแยกขยะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นบางเรื่องเป็นเรื่องยากต้องรีบคิดแล้วก็จะรีบวางแผนนะเรื่อง BTS เป็นเรื่องหนึ่งที่ ใกล้จะสรุปละก็เรื่องที่ค้างอยู่เรื่องที่มันมีความละเอียดอ่อนนะเรื่องขยะเรื่อง BTS ที่ต้องแบบ น้ำท่วมเราก้าวหน้าไปเยอะนะผมว่าเรามีการพัฒนามีการขุดมีการวางแผนนะผมว่า อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องฝุ่นเดี๋ยวก็ต้องรีบมันผมว่าเรื่องหลักๆพวกนี้เดี๋ยวต้องรีบผลักดันแต่ว่าเราก็มีแนวนโยบายอยู่แล้วครับ
อาจารย์ค่ะมองปรากฏการณ์เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้อาจารย์มาแล้วก็มันส่งผลกระทบกับ หลายๆภาคส่วนที่มองว่าการเลือกตั้งควรจะมีทุกจังหวัด ยังไงบ้างคะ ผู้ว่าค่ะ
ก็ผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่คือผมว่าจังหวัดอื่นเขาอาจจะมองว่าเห็นพัทยาเลือกเห็นกรุงเทพเลือกก็อยากจะเลือกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะต้องไปพิจารณาในภาพใหญ่ดีแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ทำให้คนตื่นตัวขึ้นถูกไหมเพราะว่า ตามหลักง่ายๆอ่ะก็คือ ใครเลือกส่วนใหญ่แล้วแนวคิดง่ายๆนะเราก็ต้องรับใช้คนที่เขาเลือกเรามาถูกป่ะเราต้องรับใช้ประชาชนอ่ะแต่เราอาจจะคิดเหมือนกันไงแล้วบางทีผู้ว่าบางทีเหมือนกับย้าย2 ปีไปทีอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยมีความผูกพัน เขาอาจจะอยากได้คนที่ผูกพันกับพื้นที่เพราะเรายังเห็น เลือกตั้งท้องถิ่นหลายที่อย่างที่พนัสนิคมเนี่ยนายกพนัสนิคมเนี่ยอยู่20 ปีแล้วท่านก็โอ้โหเข้าใจหมดเลยว่าเหมือนกับพลิกฝ่ามือดูเลยไงก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้ที่คนดีมาอยู่นานมันก็จะทำให้ความต่อเนื่อง นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีทั้งข้อดีนะแต่ว่าบางทีท่านอาจจะมาแล้วไปอาจจะไม่ได้ผูกพันกับพื้นที่มากอย่างเงี้ยนั่นคนก็อาจจะโหยหาแต่ว่าจริงแล้วก็ไม่แน่แล้วถ้าผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งแต่ถ้าทำงานหนักผมว่าก็ชนะใจคนได้เหมือนกันนะไม่ต่างกันหรอกถูกไหมงั้นผมว่ามันขึ้นกับวิธีการทำงานด้วยแหละ ว่าท่านจะทำงานยังไงท่านจะสามารถเอาชนะใจคนได้ไหมมันจริงแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งก็ได้บางส่วนนะแต่งตั้งมาหรือว่ามาตามราชการแต่ถ้าท่านลงพื้นที่ทุกวัน แล้วก็ตอบสนองประชาชนทุกวันผมว่าหลายหลายจังหวัดก็มีผู้ว่าที่คนรักเหมือนกันนะมันก็อาจจะแล้วแต่การวิธีการดำเนินการด้วยครับ
อาจารย์คะเมื่อวานซืนอาจารย์ไปมท.และไปพูดเรื่องกรณีที่อาจารย์ยังคงเป็นแคนดิเดตนายกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คืออยากจะถามนิดนึงว่าเป็นไปได้ไหมหลัง4 ปีจากการเป็นผู้ว่าจะเห็นชัชชาติสิทธิพันธุ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ไม่มีหรอกอย่าเพิ่งไปคิดอะไร คือไอ้นั้นไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรแค่พูดตลกตลกอะว่าไอ้รัฐธรรมนูญนี้ก็แปลกไงคือคุณให้เป็นแคนดิเดตนายกแต่คุณไม่รู้จะไปลาออกที่ไหนเอ๊ะเขามีให้ลาออกไหมเห็นท่านบุญยอดพูดถึงผมไม่ได้อ่านนะคือท่านแนะนำว่าไง ไม่รู้ใช่ไหมก็แค่แฟกต์กันเองว่ามีแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรส่วนอีก4 ปีมันก็หลุดไปแล้วเพราะเดี๋ยวพอหมดเทอมของปัจจุบันมันก็หายไปเองใช่ไหมแคนดิเดต ก็ตอนนี้ก็เอาผู้ว่าให้ดีก่อนเถอะผมว่านะเอาผู้ว่ายังไม่รอดเลยนะเอาให้ดีก่อน แต่มันโฟกัสตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นครับแล้วเราก็ผู้ว่ามันก็เป็นระดับท้องถิ่นนะไม่ได้เป็นระดับใหญ่เลยก็ทำตรงนี้ให้ดีก่อนครับ
หลายคนแซวครับบอกว่าอาจารย์การที่อาจารย์ไปเจอท่านนายกวันนั้น แล้วก็การที่อาจารย์ทำงานเนี่ยครับเหมือนกับทำให้ท่าทีของนายกอะครับ soft ลงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อผมว่าท่านก็ เราเป็นเหมือนกับผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนะผมว่าก็ทำงานร่วมกัน ก็ไม่มีอะไรผมว่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยผมท่านก็เป็นผู้บริหารใหญ่แล้วก็พยายามร่วมงานกับท่านน่ะไม่มีหรอกเมื่อกี้ถามอะไรนะยัง
เรื่องที่บ่อนไก่อะค่ะถ้าไฟไหม้ตกลงแล้วทางผู้ประสบภัยเขา
ที่บ่อนไก่เนี่ยปัญหาหลักที่สุดเลยนะคือเรื่องความช่วยเหลือไม่มีปัญหาละปัจจุบันนะในแง่ของอาหารการกินที่อยู่อาศัยห้องน้ำหมดเพราะว่ามาโอ้คนไทยน้ำใจเยอะมากนะปัญหาคือเรื่องที่อยู่อาศัยซึ่งผมก็บอกว่าจริงแล้วถ้าเกิดเราจะจัดทั้ง 200-300 คนไปอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่งั้นมันอาจจะต้องไปไกลอะไรเงี้ยซึ่งเขาอยู่ไม่ได้หรอกเขาต้องอยู่ใกล้งานเพราะแนวคิดหนึ่งคือเขาต้องไปกระจายช่วยตัวเองด้วยระดับหนึ่งว่าห้องเช่าอาจจะมี2 ห้อง 3 ห้องอยู่ที่ต่างๆเงี้ยนั้นในแง่หนึ่งถ้าทุกคนอาจจะลองช่วยก่อนว่าหาห้องเช่าตัวเองได้หรือเปล่าผมว่านี่มันจะง่ายกว่าหรือไม่กทมเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลเรื่องห้องเช่าแถวนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ใกล้งานก็ไม่สามารถจะไปอยู่ไกลงานได้ เพราะแนวช่วยเหลือเราอาจจะเป็นศูนย์รวมพวกนี้แล้วถ้าเกิดมีเงินช่วยเหลือมาจะช่วยค่าเช่าช่วงแรกๆตอนที่เขาย้ายหรือว่าช่วยในการย้ายอะไรเงี้ย ถ้าผมว่าบางอย่างเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องเอกชนมาเป็นตัวช่วยแต่ถ้าบอกจะให้เขาไปอยู่สายไหมเนี่ยไปนั่งคุยแล้วไม่มีใครเอาเพราะทุกคนเนี่ยทำงานแถวนั้นทำงานมีทำงานโรงพยาบาลจุฬาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับ ฝ่ายแม่บ้านฝ่ายอะไรเงี้ยเขาจะมาเหมาห้องที่ไหม้พอดีอ่ะก็จะเจอคนเป็นรปภสวนลุม ทุกคนอยู่แถวนั้นหมด คำว่าปัญหาหลักตอนนี้คือต้องดูเรื่องที่อยู่อาศัยในระยะยาวและบางทีเนี่ยต้องเอาเอกชนมาช่วยเพราะว่าเอกชนเขามีห้องเช่าเยอะ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ คนงานกลับบ้านเยอะน่าจะพอหาได้เดี๋ยววันนี้จะไปดูอีกทีหนึ่งครับ
มีเพราะมันจะครบอาทิตย์แล้วก็คงจะต้องให้เขาได้ไปอยู่
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดยังไม่มีที่อยู่เราก็พร้อมให้อยู่นะนี่เข้าใจว่าที่ศูนย์พักคอยมีเหลืออยู่มา50 คนบางคนไปอยู่ตามบ้านญาติบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นผมว่าก็คงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
มีเรื่องถวาย
อ๋อนั่นเป็นมันก็อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเราถูกไหมครับ
อาจารย์คะอย่างถามต่อเนื่องเรื่องบ่อนไก่นิดนึงค่ะอย่างไปคุยกับทางผู้ประสบภัยเขาพาไปดูที่เกิดเหตุอะค่ะบ้านหนึ่งหลังแบ่งซอยห้องเช่าออกเป็น30ห้องอยู่ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นโซนที่ไหม้ทั้งหมดนะคะอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะเพราะว่ามันหนึ่งหลังแต่แบ่งได้ถึงตั้ง30ห้องเนี่ยค่ะ
มันก็เห็นถึงสภาพปัญหาของที่อยู่อาศัยของกรุงเทพนะ คือหมายว่าที่อยู่อาศัยอย่างที่บอกอะถามว่าทำไม30ห้องแล้วมีคนอยู่ก็เพราะเขาจ่ายค่าเช่าเดือนละ1,000 บาทอะ1,000 บาทเขาสามารถทำงานรอพอเงินเดือน10,000 บาทก็อยู่ตรงนี้ได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนถึงว่าไอ้ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ยากไร้ของเรายังไม่เพียงพอถูกไหมก็เป็นโจทย์หนึ่งที่อาจจะต้องคุยต่อว่ากทมจะทำบทบาทตรงนี้ร่วมกับการเคหะแห่งชาติอย่างไรแต่มันก็คือแฟกต์แหละถูกไหมถ้าเราเพราะว่ามันคือสิ่งที่เขาอยู่ได้กับ การเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยนะผมว่าอันนี้ก็คือสภาพที่เราต้องเอามาเรียนรู้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เห็นอยู่ในทุกชุมชนนะ
ค่าเช่าด้วย ค่ะ
เขาก็ถามว่าคุณจะมีห้องเช่า1,000 บาทได้ยังไงมันหาธรรมดาไม่ได้หรอกก็ต้องอยู่ในพื้นที่อย่างนี้แหละนี่จะเป็นนโยบายที่ต้องดูแต่ว่ากทมเองคงทำแก้ปัญหา 100% ไม่ได้เพราะเรื่องที่อยู่อาศัยเราก็มีทรัพยากรจำกัดในการดูแลคงต้องคุยกับการเคหะแล้วเพราะจริงแล้วทางคลองเตยนี่แหละท่าเรือคลองเตยนี่แหละถ้าเกิดเขามีแผนในการพัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยน่าจะเอาตรงนี้เข้าไปเป็นโจทย์ที่ร่วมทำด้วยครับเดี๋ยวคงจะต้องหารือกับท่าเรือด้วยครับ
แต่ว่ามันก็จะเกิดแบบความเสี่ยงเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะว่ามันจะสูญเสียเยอะแล้วก็ เข้าไปดับเพลิงลำบาก
ใช่แต่ถามว่าไอ้แบ่งซอยเยอะเนี่ยมันก็ผมว่าปัญหาคือการดับเพลิงอ่ะการเข้าถึงเครื่องดับเพลิงการอะไรเงี้ยบางทีแล้วก็สภาพที่เป็นไม้ผมว่าคงต้องดูเรื่องความปลอดภัยให้ละเอียดขึ้นปัญหาเรื่องถังแดงเรื่อง การเข้าถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเรื่องสายไฟอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้จะดูครอบคลุมไปถึงแบบชุมชนแออัดทั้งหมดของกรุงเทพ
ใช่ก็ต้องทบทวนแหละเดี๋ยวคงต้องดูว่าชุมชนไหนที่มีความเสี่ยงตรงไหนบ้างนะครับ โอเคไหม ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ โอเคนะ
เอาละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปประชุมที่
ขอบคุณนะ
ผมขอความกรุณาท่าน
เรื่อง
ตัดต้นไม้
เดี๋ยวรับด้วยกัน
ให้เล็กให้เล็กลงมันล้มทับบ้านบ่อยๆเลยตรงหมู่บ้านคอนเน็ก77 /2-3น่ะ
โอเค
ไปร้องเขตหลายครั้งแต่ว่าเรื่องไม่คืบหน้าไปร้องเขตมา5-6 ครั้งแล้วขอบคุณท่านครับ
ใช้แท็กซี่ฟังดูไปไหม โอเคไม่เป็นไร ไอ้ต้องให้ลองใช้แอปนะแต่เนี่ยปัญหาเรื่องแอปคือว่า
เอ๊ะไม่ได้ลูกก็ไม่ทำให้ผมก็ทำไม่เป็นก็เลยวันนี้ท่านมาผมก็เลยขอความกรุณาท่าน
โอเค ทำไมลูกไม่ทำให้อ่ะฮะ
ไม่ทำให้ไม่ว่างอยู่แล้วหรอก
อ๋อลูกไม่ว่าง
ผมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ขอบคุณครับท่านครับ
ได้ครับโอเคนี่ก็ปัญหาหนึ่งนะ
ไปร้องเขตมา5-6 ครั้งแล้วแต่เขต
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ทำให้แล้วทีผมก็มาล้มทับบ้าน
โอเคแล้วงานเยอะงานเยอะ
ใช้จดหมายได้เหมือนกันครับ
พายุมันมาเนี่ยโหต้นมันสูงใหญ่มากเลย
โอเคโอเค แต่นี่ลูกเขียนให้เนี่ยลายมือลูกเขียนเนี่ยใช่ไหม
ลูกเขียนฮะ
เพราะลายมือเหมือนลายมือเด็กเขียน
เดี๋ยวเราก็เข้าแท็
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากท่านครับ
ฟฟี่เลยผอเอาเข้าแท็ฟฟี่ฟองดูเลยจะได้เข้าระบบด้วย
โอเคโอเค
ขออาจารย์เจ้าเดี๋ยวนี่ขึ้นไป
แข็งแรงดีนะเนี่ยเป็นทหารเรือเนี่ย
ครับ ผมไม่ใช่อะผม อายุผมก็ใกล้80แล้วกับปีเดียวเอง
ไม่ ใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปประชุมกันที่
ทำอะไรอยู่
สำนักงานเขตหนองแขมครับคุณผู้ชมเพื่อหารือ แล้วก็ติดต่อสอบถาม
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
สถานการณ์ณหนองแขมในปัจจุบันครับ
เรียบร้อยดีไหมมีอะไรต้องปรับปรุงไหมเขตนี้
ว่าเราจะเสริมและช่วยกันต่อไปอย่างไรได้บ้าง
เฮ้ยจริงเหรอ กล้องอยู่ไหนอ่ะเอากล้องอยู่นี่เอามองผิดกล้อง
แล้วก็สำหรับทาฟี่ฟองดูครับก็ยังมีจุดช่องโหว่อีกสักนิดนึงก็รอกันสักนิดนึงครับขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาปรับปรุงแอปพลิเคชันอยู่นะครับ
มองกล้องนี้
และการลงปักหมุดบางมือถือบางเครื่องปักหมุดไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราหาทางออกให้นะครับคุณผู้ชม
โอ้ฝาแฝดน่ารักจัง
และนี่คือบรรยากาศณวันนี้ครับคุณผู้ชม
ไหนพ่อ พ่อมาถ่ายดิ
ช่วงเช้านี้
แล้วแม่ล่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปประชุมต่อประชุมไม่แน่ใจว่าจะถ่ายทอดสดได้ไหม
แม่มาถ่ายด้วยกันนะลูก
แต่แน่นอนครับช่วงบ่ายเราเจอกันแน่นอนครับกับการลงพื้นที่บริเวณเขตหนองแขมครับคุณผู้ชม รักท่านค่ะคิดเรื่องบวก
ขอบคุณนะครับ
ก็เรียกได้ว่ามีประชาชนแห่เข้ามาถ่ายรูปกันประมาณนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วลูกเรียนที่ไหนเนี่ยฮะ ที่ไหนแล้ว โอเค เรียนนะลูกนะ ร้านไหนเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกัน
เอา
ตอนประชุมครับถ้าประชุมไม่ได้ถ่ายก็เดี๋ยว
ช่วยกันมา ช่วยกันนะ
ลงพื้นที่กันที่หนองแขมครับคุณผู้ชม
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ